สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ป้านุ้ยนะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมแปลงนานะคะ อันนี้จะเป็นแปลงนาปังนะคะ คือข้าวนาปังเนี่ยก็คือบางหมู่บ้านที่เขามีระบบชลประทาน หรืออยู่น้ำมีน้ำไว้ใช้ มีบ่อน้ำพักน้ำเนี่ยเขาก็จะทำนาปังไว้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านละว้านะคะ อันนี้เราใช้วิธีการปลูกข้าวนะคะ แบบนาโยนนะคะ อันนี้พันธุ์ข้าวเนี่ยจะเป็นพันธุ์ตองแปดนะคะ แล้วเราก็โยนข้าวไปแล้วนะคะ เมื่อวันที่ 23 มกราคมนะคะ ถ้านับจากวันที่ป้านุ้ยพาไปดูเนี่ยก็ตก 17-18 วันนะคะ บรรยากาศของข้าวนะคะก็สวยนะคะ แล้วก็ข้าวกำลังเริ่มแตกกอแล้วนะคะ เริ่มตั้งตัวได้นะคะ ตอนนี้ก็คือจะเห็นว่าต้นก็จะเริ่มใหญ่แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ป้านุ้ยจะพาไปชมหลายแปลงเลยนะคะ อันนี้เป็นการทำนาโยนนะคะ เพราะว่าจะได้เป็นการลดต้นทุนนะคะ ก็คล้ายๆกับนาดำแต่เราก็ไม่ต้องดำนานะคะ ใช้วิธีการโยนนะคะ นะคะอันนี้3ไร่ด้วยกันนะคะ ที่ป้านุ้ย กับผักเกษตรกรนะคะ ช่วยกันดำนานะคะ ตอนนี้นะคะป้านุ้ยก็มาอยู่อีกหนึ่งหมู่บ้านแล้วนะคะนี่เป็นบ้านชีกกคอนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าว ญี่ปุ่นนะคะ ที่ป้านุ้ยก็กับเกษตรกรนะคะ มาร่วมโยนด้วยกันนะคะ อันนี้ได้ประมาณ 28 วันนะคะ ก็คือเกือบ1เดือนแล้วนะคะข้าวเริ่มเป็นกอแล้วนะคะ นี่ก็คือใช้วิธีการทำโดยการโยนนะคะนี่เป็นนาปังนะคะ ต้นข้าวเริ่มแตกกอแล้วก็ต้นใหญ่นะคะ ตอนที่ป้านุ้ยมาตรวจดูว่าการเจริญเติบโตของต้นข้าวเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้นะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ ที่ป้านุ้ยถ่ายให้ดูนะคะ นี่ก็จะเป็นข้าวนา ปลังเหมือนกันนะคะ แต่จะเป็นข้าวพันธุ์กข10นะคะ อันนี้เนี่ยอายุของเขาได้2เดือนแล้วนะคะ วิธีการของเราก็เป็นการทำนาโยนเหมือนกันเลย เพาะลงกล้าก่อนก็คือเราจะมีถาดเพาะนะคะ แล้วเราก็ร่อนดินเตรียมดินนะคะ แล้วเราก็นำ หลังจากนั้น15วันนะคะ หลังจากที่เราเพาะลงถาดเพาะแล้วเนี่ย เราก็นำต้นกล้าข้าวนะคะ มาโยนนะคะ ก็หลักการก็คล้ายกับดำนานั่นแหละค่ะ แต่ก็จะทำให้การฟื้นตัวของต้นข้าวนะคะ ดีขึ้น ดีเร็วกว่าการดำนาแล้วเราก็ลดต้นทุนในการใช้แรงงานคนนะคะ อันนี้ป้านุ้ยก็ภูมิใจนำเสนอนะคะแล้วก็วันนี้ที่ป้านุ้ยมาเนี่ยอากาศยามเย็นนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะถ่ายทุ่งนาได้อย่างสวยงามมากนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะที่ป้านุ้ยพามาดูนะคะ อันนี้จะเป็นนาหว่านนะคะ จะเห็นว่าข้าวกับหญ้าเนี่ยขึ้นเสมอกัน เรากำลังจะเปรียบเทียบกันดูว่าระหว่างนาโยน นาหว่านนะคะ ผลผลิตทั้งสองแบบนี้นะคะ ผลผลิตตรงไหนเวลาเราเกี่ยวข้าวแล้วเราจะได้ผลผลิตของข้าวเนี่ยได้ปริมาณต่อไร่กี่กิโลกรัม เดี๋ยวเราต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ป้านุ้ยก็พาชมนะคะ ทุ่งนาสวยๆค่ะ